กิจกรรมค่ายนักข่าวจิ๋ว รู้เท่าทัน สร้างสรรค์สื่อดี กิจกรรมดีในช่วงปิดเทอมนี้ก็คือ โครงการนักข่าวจิ๋ว เป็นกิจกรรมสร้างผู้สื่อข่าวรุ่นเยาว์เพื่อเป็นตัวแทนในการสื่อสารให้ความรู้ ข่าวสาร ตลอดจนสะท้อนปัญหาในสังคมและชุมชนค่ะ โดยการนำเสนอสาระความรู้หรือข่าวสารในรูปของบทความ คลิปวิดีโอเสียง ผ่านทางอินเทอร์เน็ต โดยเด็กและเยาวชนที่ได้รับการคัดเลือกจะได้รับการฝึกฝนในขั้นตอน กระบวนการสืบค้นข้อมูล การสัมภาษณ์แหล่งข้อมูล การเขียนสคริปต์ การตัดต่อทำคลิปวิดีโอและคลิปเสียง เพื่อการนำเสนออย่างสร้างสรรค์ทางอินเทอร์เน็ต ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมพัฒนาศักยภาพในตนเอง การมีส่วนร่วมของเด็กและเยาวชนในการใช้สิทธิเสรีภาพในการแสดงออก การมีส่วนร่วมในการสะท้อนภาพปัญหา การพัฒนาสังคมและชุมชนค่ะ